สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้วนชาแนลเหมือนเดิมและสาวแหล่ นี่สาวแหล่เข้ามา เข้ามาทำไส้กรอก เหมือนเดิมพี่น้อง ไส้กรอกที่เราทำ อันนี้คือมัดเสร็จแล้วพี่น้องกำลังจะนับ นับเป็นลูกแล้วก็แพ็คใส่ถุงเพื่อจะนำไปขายที่บ้านสาวแหล่ ได้จักร้อยสาวแหล่มื้อนี้
บ่ทันนับ
ยังไม่นับเลยพี่น้องเพิ่งมัดเสร็จจ้า สิได้จักร้อยปีนี้สาวแหล่
หืม
นับจักร้อยมานี่
มื้อนี้
แอน
มื้อนี้ บ่ทันนับแต่ว่าคาดว่าหน่วยใหญ่คัก
โอ้
คาดว่าสิได้อยู่
เนาะ อาใส่กรอกสาวแหล่ลูกใหญ่อีหลี อันนี้เป็นของยายอ้วนมัดเด้อพี่น้องใหญ่มากขอบอกเลย
บ่ลืมมือ
<laughs> มัดเสร็จแล้วเซาเมียอยู่พี่น้อง มัดหัวแต่เสร็จเฮ็ดตั้งแต่เช้า นี่บ่เฮ็ดหลายจ้านี่ ทำวันต่อวัน
พันกว่า
ขายหมดแล้วก็ทำใหม่
ได้บ่พันสาม
มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่พี่น้อง ลุ้นกันว่าสาวแหล่จะทำไส้กรอกวันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้หมูสามโลด้วยจ้าเนาะหมูสามโล ยังไม่รวมข้าวเนาะ ไม่รวมข้าวไม่รวมวุ้นเส้นแค่หมูสามโล จะได้ไส้กรอกเท่าไหร่ รอรับชมจ้า นี่คือพวงแรก
เจ็ดสิบเก้าลูก
พวงแรกเจ็ดสิบเก้าลูกแล้ว ต่อไปเป็นพวงที่สองอ๋อ อันนี้เป็นพวงเล็ก
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว โอ้พวงนี้อย่างยาวเลย ยาวมาก ว้าวเส้นนี้ใหญ่มาก ยาวเส้นยาวเส้นใหญ่มากเส้นนี้ แปดสิบสองสามสี่ สี่หกเจ็ดแปดสี่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดแปดสิบเจ็ดลูก
สองสี่ สี่สองสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า
ห่วงแล้ว อ่านนับผิดเด้อ
ไปมันมัน
ไปหมดแล้วพี่น้อง เต็มแล้ว เอาให้นับไปซื้อก็ให้แล้วพี่น้อง
สองสี่หกเก้าเจ็ดสามสี่ หกยี่สิบยี่สิบสองสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสองสี่สามหกสามแปด สี่สองสี่สิบสี่
อะไร ลูกใหญ่เวอร์ <laughs> ใครมัด ลูกนี้ <sighs> ลูกละสองบาทจริงเลยเนี่ย ลูกใหญ่เบิ่มเบ้อ
เพิ่มอีกน้อยหนึ่งจะได้เป็นเงิน สองลูกลูกอีกอีกน้อยหนึ่งลูกละห้าบาท
เส้นสุดท้ายแล้วแต่เส้นนี้ยาวมาก
สองสี่หก
ลุ้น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 
แปดสามสิบสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบ ห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปด หกสิบหกสองหกสี่หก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 เจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบ
นับเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมารวม มารวมดูว่า จะได้เท่าไหร่ไปลุ้นกันเลยจ้า
บวก ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบสองบวกแปดเก้าบวกหนึ่งแปดบวกเจ็ดห้าบวกสี่สี่บวก สองเก้าบวกเจ็ดศูนย์บวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกสอง หกบวก สิบสี่บวก สามศูนย์บวกสามศูนย์บวกห้าศูนย์บวกแปดเจ็ดบวกห้าแปดบวกห้าศูนย์บวกสี่สี่บวกห้าเจ็ดบวก เจ็ดเจ็ด แปดพัน
หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดลูก นี่ตัวเลข แจ๋ว เป็นไงสาวแหล่พอใจกับตัวเลขวะ
บ่
เอาขายมือเดียวมือดีกันดีเลยดิ
ได้น้อย
ได้หน่อย ถ้าอยากได้หลายก็ต้องเพิ่ม โอเควะ ก็
โอเค
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวันนี้สาวแหล่มาทำไส้กรอกได้หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดลูก แล้วก็ เพิ่นสิไปขายมือเดียวเหมือนว่าต้องรอลุ้นกันอีกต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบาย